สวัสดีค่ะ sine thirty degree Channel กลับมาอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าทรายก็วุ่นวายกับการหาผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วแต่งคิ้วนะ ให้คิ้วมันอยู่ทนยาวนานท่ามกลางอากาศร้อนนะผลิตภัณฑ์ไหนที่ว่าติดทนนะคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงคิ้วก็ไหลหายไปตอนบ่ายสามตลอดเลยนะคะทรายก็เลยไปค้นพบเจอแบรนด์ใหม่นะคะ ในวันนี้ก็คือ ZADOONG นั่นเองนะคะ คิดว่าคิดว่าชื่อแบรนด์น่าจะอ่านว่าสะดุ้งนะ สะดุ้งที่แปลว่าแบบปัดขนคิ้วแล้วแบบว่าขนคิ้วแบบสะดุ้งอะไรคิ้วเจลใสนะคะ ส่วนนี้จะเป็นตัวปัดคิ้วเจลสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูว่าใช้แบบสีใสหรือสีน้ำตาลอันไหนจะ work กว่ากัน แล้วก็ขนคิ้วจะฟูสะดุ้งอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่านั่นเองนะคะนอกจากจะมีเจลปัดคิ้วนะคะ ที่ทำให้ขนคิ้วตั้งฟูแล้วเนี่ยก็จะมีตัวปากกาเขียนคิ้วนะคะ แบบที่ four in one ในแท่งเดียวเลยลองดูตัวนี้กันด้วยนะคะ เป็นตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยของแบรนด์ ZADOONG นี่นะคะก็เป็นรูปลักษณ์ของตัวปากกาเขียนคิ้วนั่นเองนะคะ มันเหมือนปากกาที่เราใช้แบบเขียนสมุดมากๆเลยเนี่ย มีสี่หัวอย่างเงี้ย เออ แล้วพอกดมาก็จะเป็นไส้ดินสอออกมาตรงนี้นะคะ แบบดูสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คือ Deeper เป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะ อ๋อ ก็คือเขียนง่ายนุ่มลื่นอยู่นะคะ Sharper นั่นเองเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ลงมาแบบนี้ อืม ก็จะเป็นสีน้ำตาลประกายบรอนซ์หน่อยนะคะ highlighter นะคะ highlighter เนี่ยจะดูสีดูเหมือนเข้มกว่าคอนซีลเลอร์หรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง swatch เทียบดูนะคะ highlighter อ่ะ ตัวไส้ดูออกสีน้ำตาลนะ อืมสำหรับ highlighter อ่ะ ก็ออกเป็นสีน้ำตาลโกโก้นะคะคอนซีลเลอร์นั่นเองนะคะ คอนซีลเลอร์ มันก็ดูเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะ อืม ซึ่งมันก็ดูเป็นสีน้ำตาลอ่อนที่สุดนะคะ ถ้าเทียบในบรรดาสีสีนะคะ รู้สึกว่าตัว Sharper เนี่ยจะสีอ่อนรองลงมานะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย Deeper เข้มสุด แล้วก็ highlighter Sharper แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ เนื้อมันนุ่มลื่นมากเลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกดนะคะ เพราะว่ามันมันนุ่มมันลื่น ถ้ากดมากเดี๋ยวระวังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวสีคิ้ว highlighter นะ ออกสีแบบน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเทาอยู่ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ อือฮึก็คือเหมือนซื้อแท่งเดียวก็คือเขียนคิ้วได้ทุกเฉดสีผมนั่นเองแบบตรงนี้ตรงนี้คือมันจะสามารถหมุนได้แบบนี้ แล้วหัวมันจะออกมาทรายก็นึกว่าแบบมันมีแค่หัวตรงนี้แล้วคือของหมดนะคะขออนุญาตใช้กระจกเขียนนะคะ เดี๋ยวทรายจะใช้คอนซีลเลอร์เขียนตัวหัวคิ้วนั่นเองนะคะ ก็คือให้หัวคิ้วสีอ่อนนั่นเองที่หางคิ้วสีอ่อนไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าหางคิ้วไม่ค่อยคมนะ เพราะงั้นเดี๋ยวทรายจะลองใช้เจ้า Deeper นี่เลยนะคะ ในการทำให้หางคิ้วมันเป็นสีเข้มกว่านี้นั่นเองนะ ก็คือใช้ครบทุกสีนั่นเอง ก็คือให้หางคิ้วมันสีเข้มอย่างนี้นะคะ ก็จะลองทั้งสองตัวนี้ให้ดูเลยนะคะ เป็นเจลปัดคิ้วนะคะ fix ให้ขนคิ้วแบบฟูสะดุ้งขึ้นมานั่นเองแต่จะลองสีใสในที่คิ้วขวา แล้วก็สีน้ำตาลที่คิ้วซ้ายนั่นเองนะคะ จะได้เปรียบเทียบเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ก็คือ packaging ก็เป็นแบบทรงแบบแปดเหลี่ยม แล้วก็เงาเงาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือตัวเจลใสก็คือมีความแบบยืดยืดหนืดหนืดอยู่นะคะ อืม ตัวแปรงก็แบบเป็นขนหนามแหลมเลย เห็นไหมดูมีความแบบปัดลงไปปุ๊บเกิดเป็นพังผืดเส้นใยหนืดหนืดเต็มคิ้วเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะ มันจะแห้งเป็นรังแมงมุมไหม <laughs> ดูเหมือนใยแมงมุม อันนี้ไม่แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์เยอะเกินไปไหมอะแต่ว่าด้วยความที่หัวมันมีความหัวมันมีความแข็งมาก แข็งแล้วแบบมันมันไม่สามารถกดรีดเอาผลิตภัณฑ์ออกไปได้อะมันต้องปัดทั้งอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ต้องลุ้นว่าพอแห้งแล้วเนี่ยมันจะเป็นคราบแบบนี้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้คือมันแบบค่อนข้างจะจับตัวเป็นคราบเหมือนกันนะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราให้ฝั่งนี้แห้งก่อนนะว่าไอ้ที่แห้งแล้วมันอาจจะใสก็ได้ เดี๋ยวลองดูก่อนมาดูกัน ก็คือผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นแบบหัวหนามอย่างนี้เหมือนกันนะคะ สีน้ำตาล ดูยืดน้อยกว่าสีใสนิดหน่อยนะคะ มันแบบพยายามพยายามรีดผลิตภัณฑ์ออกจากหัวแปรงแล้วมันรีดไม่ได้ตัวหนามตัวนี้มันแข็งมากนิดนึง อือฮึรู้สึกว่า มันไม่ค่อยตั้งเท่าสีใสนะคะ เนี่ยถ้าเทียบ อือฮึดึงขนดึงขนแล้วมันไม่มา แล้วก็มันเลอะด้วย ถ้าเราพยายามกดมันอะ รู้สึกว่าถ้าเทียบกันแล้วอะใช้สีใสดีกว่า ส่วนสีคิ้วก็คือใช้การเขียนเอาอะไรเงี้ยค่ะ นี้ทรายจะมารีวิวเรื่องความติดทนนะคะ หลังจากที่ทรายเขียนคิ้วด้วยผลิตภัณฑ์ของ ZADOONG นั่นเองนะ ทั้งตัวเขียนคิ้วแล้วก็ตัวปัดคิ้วตัวนี้นะคะ แต่ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกตอนนี้คือประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ ก็หกถึงเจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ ที่ทรายออกไปข้างนอกนะคะ แล้วคิ้วอยู่เป็นไงบ้าง ก็จะเห็นได้ว่า ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ หน้าทรายก็จะมันง่ายมาก มันปรับเสียดิบแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหางคิ้วฝั่งนี้ มีความแบบไม่ไม่เป็นหางแหลมแล้วเหมือนตอนที่เขียนใหม่ๆ เห็นไหมคะ เลือนหายไป <laughs> เหมือนเหมือนจะแอบไหลนิดๆด้วยนะ แต่ฝั่งขวาเนี่ย มันอยู่ดีเลย อันนี้จะไม่แน่ใจว่า หรือเป็นเพราะว่าเจลที่เราใช้ปัดทับฝั่งเนี้ยมันเป็นแบบสีใส ตั้งนะมันก็มีแบบคิ้วตกลงมานะคะ จากที่ตอนแรกแบบ ตอนปัดไปมันตั้งกว่านี้นะ อืม ก็รู้สึกว่าแบบว่า เออ ก็ไม่ได้ทน ขนาดนั้น โอเคค่ะทรายก็จะมาสรุปนะคะว่าหลังจากที่ทรายลองเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ปัดคิ้วด้วยผลิตภัณฑ์ของแบรนด์สะดุ้งนั่นเองนะคะ แล้วรู้สึกยังไง แล้วก็ไอคอนซีลเลอร์อะไรพวกนี้ค่ะ น่าจะมาใช้แทนแบบคอนซีลเลอร์ในการแบบว่า อ่าเราใช้แบบ highlight shading ทั้งหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า ตัวสีที่อ่อนที่สุดก็ยังออกเป็นสีน้ำตาลนะ เข้มกว่าผิวทรายนะ ซึ่งทรายไม่สามารถใช้เป็นคอนซีลเลอร์ได้นะคะ ใช้เขียนคิ้วสำหรับคนที่ผมเข้ม ผมดำไปจนถึงระดับผมแบบว่าผมบลอนด์สว่างอะไรเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้เขียนได้โดยไม่ต้องแบบซื้อสีใหม่นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเจ้าปากกาเขียนคิ้วสีสีตัวนี้นั่นเอง คิ้วนะคะของสะดุ้งนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสีใสอะค่ะ ตัวคิ้วมันจะค่อนข้างตั้งกว่านะ สมมุติเราวาดหัวคิ้วไว้สีอ่อนๆเนี้ย แล้วเน้นแค่เส้นขนคิ้วอะทรายคิดว่าตัวสีน้ำตาลยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะ ทำให้มันดูนัวดูเลอะเทอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อเสียของตัว formula ก็คือว่ามีความยืดหนืดเป็นเส้น แล้วทำให้เกิดเป็นแบบ เหมือนพังผืดใยแมงมุม <laughs> เกาะอยู่ระหว่างคิ้วนะทรายต้องแบบไปใช้หวีแปรงคิ้วเนี่ยมาแบบ มาแปรงออกเพิ่มด้วยนะ คือเหมือนตัวนี้มันแข็งมากเลย คือไม่สามารถแบบ กวาดผลิตภัณฑ์ที่อาจจะมากเกินไปเวลาปัดออกได้ เพราะว่าเนี่ยมันแข็งอะ เออ ปกติมันจะแบบถ้ามันเป็นแบบเส้นใยมันก็จะปัดออกได้หน่อย แต่ว่าอันนี้มันแข็งเลย แล้วก็ พยายามใช้ตัวนี้หวีละ หวีให้มันแบบ เออ ไม่จับกันเป็นก้อนอะ มันก็ยัง เห็นไหมคะ มันจะแบบ หวีไม่ค่อยไปเท่าไหร่อะ รู้สึกว่า applicator กับ formula มันไม่ค่อย support กันอะไร นะคะ เออ ก็เลยหาปากกาเขียนคิ้วเราก็ยังต้องต่อสู้กันต่อไปนะคะสำหรับสาวๆหน้ามันแล้วยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนหน้าเยิ้มง่ายมากๆ แล้วก็เครื่องสำอางก็ไหลง่ายมากๆ เจอผลิตภัณฑ์ไหนที่เหมาะสำหรับสาวผิวมันนะคะ เดี๋ยวทรายจะมารีวิวให้ดูอีกนั่นเองนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์สะดุ้งที่ทรายรีวิววันนี้ก็ถือว่ายังไม่ผ่านนะสำหรับแบบคนที่ผิวมันปราบเซียนแบบทรายนั่นเองนะคะ ต้องไปลองดูด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของทรายเนี่ยมันมันปราบเซียนมากๆเลยนะคะ ชอบการรีวิวของทรายในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel sine thirty degree มาทำอะไรอย่างนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย